Sword Warrior หลังๆมาเราจะเล่นเกมอะไรเราชอบลองก่อนทุกที ลองไปลองมาพอเกมดีเราก็เล่น เอา daily claim claim เลยละกัน claim ไปก่อนเลยใหญ่ได้มาอะไรอ่ะเมื่อกี้ได้แหละเราจะอยู่ในกรุ๊ปหรือเปล่า claim โอ้เราจะอยู่ในกรุ๊ปอยู่ เราไม่ได้ออกจากกรุ๊ปสินะอันนี้ฮะวันนี้อยู่กับเกม Roblox กันอีกแล้ว เช่นเคย ชื่อเกมว่า Sword Warrior ส่วนไอ้ข้างๆนี้ได้เป็นผู้ช่วยอะได้มาตอนไหนวะจำไม่ได้เลยอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันคือใครวะมันคือใครเนี่ยคนไหนเนี่ย skill โอเคนี่มี skill ด้วยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมันคือใคร อันนี้มี rebirth โอเค เกมต้องมี rebirth อยู่แล้วโซขายของกันอย่างนี้เลย Starter Pack ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ดาบแล้วก็ได้คัมภีร์เอาทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก่อนอื่นเลย พี่คือใครเฮ้ย พี่อยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ย อยู่ในโหมดซอสไม่น่าใช่อู้ดาบประโคตรเท่เลยวะบวกร้อยสิบส่วนนี้บวกสามสิบสามถ้าใครมาเล่นอ่ะดาบเริ่มต้นจะเป็นอันนี้ไว้กิ่งไม้โง่ๆอ่าใส่กิ่งไม้หน่อยนี่กิ่งไม้โง่ๆซึ่งกิ่งไม้โง่ๆก็ยังอันนี้ได้นะ craft ได้ แต่ตอนนี้เรามีของเท่กว่าแล้วเราก็ใส่ของเท่กว่าดิเออพี่ชายพี่ชายเป็นใครวะแล้วพี่ชายอยู่ส่วนไหนของกดปุ่มวะ เอาล่ะหรือว่าฮีโร่นั่นอ่านี่ไงพี่ชายอยู่ตรงนี้นี่นี่คนนี้มันบวกโบนัส speed หนึ่งโอเค ก็ดีนี่นาเฮ้ยอันนี้ quest อะไร Skibidi อันนี้คือ Cameraman มี quest ด้วยเหรอเออ เอ้า Cameraman หายอย่าบอกนะโอ้ Cameraman กลายเป็นตัวนี้อู้นี่บวก damage ใส่ได้เปล่าวะฮะใส่ไม่ได้เหรอใส่ได้แค่ตัวเดียวเหรอลองหน่อยได้เปล่าอู้ damage เป็นหนึ่งร้อยสิบสองจากแต่เดิมเป็นหนึ่งร้อยสิบเพิ่มมาสองขอบคุณครับแล้วก็มีใครทำ quest คุยกับเป็ดสักหน่อยคุยจ้า Royal City Complete Wave สามเอาไปคนเดียวเลย มีใครจะไปกับเราไหมฮะ พี่ครับ โอ้โหแม่งเท่จังเวลเจ็ดสิบสี่เท่โคตรไม่ใครจะไปกับเราเลยเหรอ เอาคนเดียวโซโล่ก็โซโล่วะไอ้ Skibidi อีกแล้วโอ้ Cameraman เก่งจัด เราเห็นได้เลย Cameraman เก่งจัดดูนะโอ้ damage สี่สิบอะโอ้โห เราไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห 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 โอ้ สุดยอดไปเลย อัปเกรดอะไร อ๋อ มี point ให้ใช้อัปเกรดด้วยเหรอ อัปเกรด attack เลยดิ damage ล้วนๆจ้า เลือดไม่ต้องการ ขอฟันหน่อยแล้วนะวาบโอ้ร้อยสิบสี่วาบร้อยสิบสี่อู้เราโคตรโหดเลยอะเราไปได้กี่ wave วะเนี่ย ไม่ต้องสาม wave แล้วมั้ง ลองไปดูไกลๆให้สุดมา ไปให้สุด wave ห้าเข้าไปแล้วย่อย่อไอ้พวก Skibidi เราเพิ่งเจอนายไปเมื่อไม่กี่วันที่แล้ว เราเจอนายอีกแล้ว rebirth ได้แล้ว rebirth เลยโอ้ rebirth แล้ว rebirth แล้ว damage ขึ้นไหมไม่ขึ้น โอ้แต่ได้ skill เหรอ rebirth ได้ skill เหรอ skill point มีหนึ่งเหรอ equip เลยอ่ะโอ้หมดอายุกับ skill จะแตกแล้ว skill cooldown อยู่ยังใช้ไม่ได้ฮะ รอก่อน อัปเกรดได้อีกแล้ว <laughs> รุนแรงไปเลย การโจมตีที่รุนแรงอ่ะ เมื่อรุนแรงเราก็ไม่ต้องการเลือดหรอก เฮ้ย เฮ้ย ตัวเราเป็นไร <laughs> ตัวเราเป็นไรโอ้ตัวเราเป็นไรโอ้เราใช้ skill ได้แล้วอ่ะ ลองหน่อยนะ skill Q ครับ นี่แน่โอ้ ก็เท่อยู่ แต่ damage มัน แล้วมันไม่มีมอนตัวอื่นเลยเหรอ นอกจากโถส้วมเนี่ย กิจกรรมโถส้วมเหรอ โอ้กิจกรรมโถส้วมเหรอ skill อีกแล้ว อันเนี้ย เอารีบไปเลย equip ได้ด้วย เย่เรามีท่าที่สองแล้วครับ wave สิบสองแล้ว ตีในโถส้วมนี่แหละ quest ควรไม่ได้กลับไปทำเลย นี่แหละ โอ้เลือดเหลือสิบเอ็ดแล้ว เลือดเหลือสิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดแล้ว เริ่มแรง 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 พวกมันเริ่มเก่งว่ะ Cameraman เริ่มไม่ไหว ก็ไหวนี่หว่า Cameraman ก็ไหวนี่หว่าหลอกเราทำไมเวลเก้าแล้วเวลเก้าเข้าไปแล้วเวลเก้าเข้าไปแล้วเอ้ย Cameraman ก็มีเวลอะนะเพิ่งเห็นเวลสองแล้วด้วยอุ้ยเราได้ท่าอีแล้วลองนะ ยาอู้ปัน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 เป็นเพื่อนซักผ้าเลยแล้วก็นี่ท่ายิงไกลโอ้เท่จริงๆ wave สิบห้าเข้าไปแล้วเผลอเคลียร์ wave ห้าสิบเลยมั้งเนี่ยโอ้ rebirth ได้แล้วเอา rebirth rebirth ได้ก็เป็น skill อ้าวบล็อกไม่ได้บล็อกไม่ได้ทำไมต้องเอาเจ้าเบสเวลหกเบสไหนอะอันนี้เหรออ้าวถ้าเราอยากจะ up ต้องมีเพชรหนึ่งร้อยลองดิ อะ เอา fail ไปแล้วมัวแต่กดนี่อยู่ขอโทษขอโทษขอโทษโอ้ไม่ต้องมาขายของเลยเอามี speed กับคีด้วยเหรอโอ้ได้คีอยากเพิ่มคีจังเอาเค wave ยี่สิบโอ้เรามีเพชรเก้าร้อยแล้วอีกนิดนึงเราก็จะได้นี้แล้วแต่ก็เป็นดาบชัดเลยดาบซึ่งดาบที่เรามีอ่ะคือดาบอันเนี้ยมันคือตรงไหนอ่ะเอาตรงนี้เลยอ่ะโอ้โหนี่เราไม่ต้องเปิดแล้วมั้งเนี่ยใครอ่ะแล้วเราจะไป portal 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 แล้วไปที่อื่นได้แล้วมั้งเนี่ยอ๋อโอเคไปที่อื่นไม่ได้ต้องเสร็จ wave ก่อนใช่ไหมได้อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือ EVENT เหรออ้าวมีคนมากับเราด้วยเฮ้ยมีเพื่อนมีเพื่อนว่ะดีฮะเพื่อนโอ้ดาบนายโคตรเท่เลยทั้งที่นายแค่เลเวลหนึ่งนายเติมใช่ไหมบอกเรามานะมีเสียงเพลงโคตรดังเลยโอ้ไหนอ่ะตีใคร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 โอ้โอ้โอ้เพื่อนเพื่อนยี่สิบสองเฮ้ยโอ้โหเพื่อนแม่งดีเพื่อนแม่งเก่งอ๋อต้องการนี่เหรอเรามากันแล้วเรามากันแล้วอย่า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 โอ้บวกสอง อี พี น้อยจังเอ้ยมาได้อะไรด้วยอ่ะมันได้อะไรด้วยได้อะไรบวกหนึ่งอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องการตรงนี้เพื่อนเพื่อนไปไหนอ่ะต้องการนี่เพื่อนโอ้เราจะตายเราจะตายเพื่อนจ้าเราจะตายเราจะตายเราจะตายเพื่อนเพื่อนเราจะตายเพื่อนเพื่อนเราจะตายเราสู้ไม่ไหวเราไม่ควรมาที่นี่เราไม่ควรมาที่นี่เราไม่ควรมาที่นี่เราจะตายแล้วโอ้ย อ่ะยังไหวเอาแล้วเราก็ได้นี่มาก้อนเห็ด event shop อ๋อโอเคเจอแล้ว event shop หกพันโอ้บวก speed โอ้โหสี่พันห้าโอ้รอบนี้เราจะบวกค่าคีบ้างเลยรู้ว่าถ้าเกิดเราคีอ่ะมันจะเป็น damage แรงแค่ไหนอ่ะแล้วก็จะไม่ผิดมันได้ boost ด้วยปะนี่ไง boost สิบ minute คูณสอง boost เลยจัดมา go เราต้องไป wave ยี่สิบไปได้ว้าวความไว นั่นมันคีไหมเนี่ยร้อยสิบแปดแล้วสิบแปดคือ damage ธรรมดาแล้วถ้าคีอ่ะคีอ่ะหอคีเลยครับคีเลยครับบวกคีไปเลยคีเลยครับคีเลยครับเราจะเล่นคีแล้วครับลองดูหลายๆรอบอยากรู้ว่าคีเท่าไหร่ในคีอ่ะโอ้โหไม่มีคีเลย คีหน่อยคีหน่อยร้อยสิบแปดรัวๆเลยเนี่ยคีไปไหนอ่ะ Cameraman เกะกะจังเลย ร้อยสิบแปดแล้ว คีฮะขอบคุณที่ไม่คีครับ damage คีไม่มีเลยครับบวกบิดอันปะเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็เยอะตั้งสี่เปอร์เซ็นต์แน่โอ้เมื่อกี้คีแล้วร้อยสิบเจ็ดป่ะเอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวเอ๊ะมันจะต่ำกว่าร้อยสิบแปดได้ไงอ่ะหรือว่ามันร้อยยี่สิบเจ็ดอีกทีดิ อย่าอย่าร้อยสิบเก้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 ารัวๆเลยไอ้โถส้วมเอ้ย เอาบวกเข้าไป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  อย่าโอ้ร้อยแปดสิบเอ็ดอ๋อถ้าคีโอ้โหแต่มันก็นานนะกว่าจะคีอ่ะมันจะคุ้มไหมเนี่ยกับการที่เราหวังพึ่งคีเนี่ยเราควรอัพอย่างอื่นไหม damage เถอะ <laughs> damage เถอะถ้าเราหวังพึ่งคีอ่ะเมื่อไรมาคีอ่ะนี่ร้อยยี่สิบเก้าแล้วเราควรหวังพึ่ง damage หลักนี่แหละคีมันคือดวงอ่ะสี่เปอร์เซ็นต์เองเพราะฉะนั้น damage เถอะฮะ เลือดไม่ต้องการเลือดไม่ต้องการเออ โอ้โอ้เลือดห้าสิบแล้วมันมี potion ไหมเนี่ยมันมี potion ไหมเนี่ย เอออย่าเพิ่งไปได้ปะขอ up ก่อน up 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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาดิอ่าอย่าเพิ่งมาอ่าแตกโอ้ เราต้องทำ wave ยี่สิบให้ได้แล้วก็ปั่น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 ช่วงปั่นนี่เป็นอมตะครับผมเป็นอมตะครับโอ้เกมนี้แม่งมันดิเว้ย อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่าตีผมอย่าตีผมอย่าตีผม up damage สักยี่สิบแล้วเดี๋ยวลงเลือดให้หมดเลยอ๋อเลือดเราสามร้อยสี่สิบแล้วเลือดสามร้อยสี่สิบแล้วเอ๊ะ อุ้ย อุ้ย rebirth ได้แล้ว rebirth เลยครับปั่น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 ฮะ ฮะมันเด้งอะไรหน้าเต็มหน้าจอเลยวะเฮ้ยมันเด้งรัวๆเลยเว้ย ปั่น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 อืมถ้าปั่นนี่โคตร โอ พี เลยปั่นมัน โอ พี ขึ้นมาแล้วฮะไอชอฮู wave ยี่สิบเคลียร์อ๋อข้างหน้านี่ว่ะเฮ้ยว้าวโอ้ทีเดียวสามตัว คุ้มค่าท่านี้คุ้มค่า แย่เคลียร์ไปยี่สิบแล้วแล้วฮะไม่สังเกตว่า auto ได้ด้วยเนี่ยมา auto ได้ด้วยเนี่ยเราต้องซื้อหรือเปล่า กด auto สิอ๋อต้องซื้อเออแต่ auto แบบนี้ได้เหรอโอ้โห auto ไม่เก่งเลย auto ไม่เก่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว auto ไม่เก่งเลย auto กากจัด auto กากจัดเอาเราจะตาย auto เอาจะตายต้องการเพิ่มเลือดฮะ <laughs> ไปไปมาการ up skill point คือการเพิ่มเลือดอย่างหนึ่งแหละเพราะเราไม่มี potion อย่าปั่นร่างกายปั่นร่างกายออกจากโถส้วมนะ โอ้ยจะตายอีกแล้วจะตายก็ up เลือด <laughs> จะตายก็ up เลือดแต่เริ่มยากแล้ว เราจะตายแล้วเราจะตายแล้วเราจะมาได้เราจะตายแล้ว up เลือดอีกที โอ้โหโอ้โหโอ้โหเหลือตีแล้วจะตายจะตายจะตายไม่น่าผ่านแน่เลย wave นี้รอแป๊บได้ปะ ขอโกงได้ปะขอรอหกวิรอหกวิ เฮ้ยบอกให้รอไงนี่แน่เอ้ยถ้าเราให้ cameraman ต่อยแล้วเราวิ่งหนีอะ <laughs> นี่ไง cameraman เราก็แรงอยู่นะไม่ใช่กี้นะเป็นไงเป็นไงเข้าใจแล้วทำไมเขาถึง up speed เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว up speed วิ่งหนีนี่เอง rebirth ได้อีกแล้วครับ rebirth เลยแล้วก็ปั่นท่า E เลยช่วงอมตะของเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเออโอ้ fail เลยวิเป็ดเอา quest มา เสร็จไว้แล้วฮะ hero point หนึ่งคืออะไรอ่ะไม่รู้แหละรับไปก่อน โอ้ได้เพชรอีกพันหนึ่งรับรัวๆเลยต่อไปเวลสามสิบบอ go to summon เนี่ยเหรอตัวไหนอ่ะมันคืออันไหนอ่ะมันคือ summon อะไรก็ได้เหรอโอ้ summon อะไรก็ได้หรือเปล่าอ่ะอุ้ยอันนี้บวกเลือดเหรอรู้สึกอยากได้เลือดจัง summon เลยเราต้องพาเจ๊ไป up เวลอ่ะเจ๊จะได้ฮิวเลือดเราแรงๆอุ้ยเปลี่ยนเป็นคนแล้วเพราะเราเอา cameraman ไปเหรออ๋อ cameraman เป็นศัตรูของโถส้วมใช่ไหมอ๋อโอ้มันเปลี่ยนไปตามผู้ช่วยแล้วด้วยอ๋องั้นเจ๊เป็นศัตรูกับใครเนี่ยเจ๊เป็นศัตรูกับผู้ชายถือไม้เหรอเจ๊ไปทำอะไรพวกเขาไว้เนี่ยเจ๊บอกเราไปแล้วเจ๊ทำอะไรกับเขาไป wave สามสิบน่าจะได้อยู่นะ ย่าย่าย่า หุยอหุยอตัวใหญ่ขึ้นนะแต่ไม่ทันทีเดียวแตกอยู่นะนี่นะปั่น อย่าถือไม้ให้มันมากความเข้ามาให้มันจบๆกันไปเจ๊เราฮิวอยู่ เจ๊เวลเท่าไหร่แล้วโอ้เจ๊เวลหนึ่งอยู่เลยเจ๊เวลช้าจังว้าเป็นทหารแล้วทหารเปลี่ยนไปทหารเปลี่ยนไปเมื่อกี้เราเห็นทหารเปลี่ยนไปแล้วเป็นโลก อันนี้คือโจรเจ๊ไปทำอะไรใครวะเนี่ยพอเจ๊ไป up เจ๊บวกห้าแล้วฮะขึ้น tier หนึ่งเหรอ ขึ้น <laughs> tier หนึ่งเหรอเจ๊ขึ้น tier หนึ่งก็ดี ขอแค่มันขึ้นก็พอแล้วเวลสี่สิบแล้วเวลสี่สิบแล้ว ตบทางให้เราหน่อยเป้าหมายของเราไม่ใช่พวกเจ้าพวกเจ้ามันอ่อนปวกเปียกเกินไปย่า skill ทีเดียวโดนตัวเดียวขอบคุณ ความโกงของตัวเฮลอ่ะในเมื่อมันไม่มาแล้วก็ยืนฮิวเลือดดี <laughs> ใกล้แล้วใกล้ wave สามสิบแล้วอีกสาม wave เท่านั้นอ่ะแต่เลือดเหลือครึ่งเดียวไงถ้าจะเข้าไปบวกก็แตกดิใช่ไหมแล้วก็ยืนให้มันฮิวเลือดให้เต็มก่อนดีนี่ไงเด้งทีละหกทีละหกทีละหกไปนะแป๊บเดียวก็เต็มไม่มีอะไรโกงไปฟันอีกแล้วความโกงนี้ได้แต่ได้มา ปั่นเลยฮ่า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 ซ้อนกันหน่อยดิตัวซ้อนกันหน่อยตัวซ้อนกันตัวซ้อนกันหน่อยแล้วก็โดน damage ไปคู่ มาดิโจรมาเด้เรายืนฮิวไปตั้งนานนายไม่เห็นแล้วหรอพวกเจ้าไม่เห็นเราใช่ไหมนี่แหละนี่แหละฟาดฟรีฟาดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแต่มาตีเราแรงเหมือนกันเนี่ยอ่ะพวก rebirth ได้แล้วแต่ถ้า rebirth แล้วกลับไปเวลหนึ่งอ่ะเราก็ช่าง <laughs> เราก็ช่างเอาอีแหน่โอ้ย equip ได้แล้ว equip แทนเจ้าอันนี้เลยอ่ะเอาอันนี้ออกอ่ะเจ้าอันเนี้ยท่าเนี้ยอ่าแล้วใส่ท่าใหม่ไปเป็น base สามอันสุดยอดไปเลยฮะ wave สามสิบมาละฮะต้องมาแน่นอนคิวย่าดาบสามอันโอ้ก็ดีขึ้นแหละอย่าเพิ่งเข้ามาได้ปะขอยืนนี่ก่อนได้ปะ <laughs> ขอยืนนี่ก่อนได้ปะ skill ต่อไปคืออันนี้ใช่ปะต้อง rebirth สิบหนนะเรา rebirth ไม่กี่หนแล้วอะเออเรา rebirth ไม่กี่หนแล้ววะเก้าหนแล้วหรอรอบหน้าเราก็ได้ skill นี้แล้วดิว่าเราเห็น skill ต่อไปอีกอะมันไปด้านขวาดีอีกไหมอะอยากเห็นอะแล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าทำไมถึงยืนคุยอย่างงี้ปั๊มเลือดฮะ <laughs> ปั๊มเลือดฮะมันก็เดี๋ยวตายนี่หลอกล่อให้มันยืนไปชิดกันหน่อยแล้วก็ Q มันต้องทำอย่างนี้อู้ โหดว่ะพอเราต้องใช้เป็นเริ่มโหดว่ะอ่าเรียกมาที่ตัวสองตัว แล้วก็ฟาดแล้วก็ฟาดแล้วก็ฟาดเจ้าเหลือตัวเดียวแล้วไอ้น้องนี่แน่ฟาด โอ้โหเลือดหายเป็นคอรอบเป็นแข้งมาเลยผมว่า wave ห้าสิบอยู่ไม่ไกลผมแล้วนี่แน่นี่แน่ถ้าเล่นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆมีสิทธิ์มันมีสิทธิ์ถึงมันมีสิทธิ์ถึง combo ซ้ำซากแบบเนี้ยอุ้ย rebirth ได้แหละ rebirth หน่อย เฮ้ยใครมาป่ะป่ะอย่าเพิ่งดิ rebirth อยู่อ่ะโอ้เด้งรัวๆ up ได้ยัง up ได้แล้วซะด้วยเฮ้ยเดี๋ยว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 โมดสนใจเออแตก <laughs> อ๋อโมดสนใจ skill ใหม่เอ็ดจ้าผมเคลียร์ wave ได้แล้วจ้า ขอ quest ใหม่นะฮะเจ้า อย่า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  quest หน่อยฮะโอ้ wave ห้าสิบเลยเหรอเป็ดอ๋อเป็ดเอาเรื่องแล้วเนี่ยไหนของเรา skill ใหม่หน่อย skill ใหม่โอ้ยพวกนี้กากไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ย อย่าโอ้ยมีช่วงอมตะเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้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 
A few moments later.
เอาละฮะทุกคนในที่สุดก็มาถึงฝั่งฝันของผมแล้วข้างหน้านั่นคือบอสตัวสุดท้ายของ wave ห้าสิบส่วนวิธีการผ่านเดี๋ยวโชว์ให้ดูแต่ผมผ่านด้วยวิธีนี้มาทั้งหมดตั้งแต่ wave ที่สามสิบห้าใช้วิธีนี้ผ่านมาตลอดทุกคนจะเห็นแล้วแรกๆคืออันนี้ใช่ไหมล่ะเราใช้ skill แล้วก็ใช้ skill ใช่ไหมแต่หลังๆอ่ะไอ้พวกเนี้ยแถวหนึ่งอ่ะต้องใช้สอง skill แล้วก็คือทั้ง Q และ E เลยแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่งเห็นเว้ยตอน wave สี่สิบอ่ะตอน wave สี่สิบมั้งผมกดไปตรงเนี้ยแล้วผมก็ดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรได้บ้างวะที่เราจะใช้ได้บ้างเพราะผมเห็นเจ้า dragon นี่ใช่ไหมล่ะที่จะได้ในเจ็ดวันอ่ะผมก็อยากรู้ว่าอ้าวมันทำอะไรได้ซึ่งเห็นว่าอ๋อ dragon มันมี cooldown skill น้อยลงอ่ะแต่ไอ้เจ้าเนี่ยเพิ่งเห็นว่าอ๋อมันฮิวให้เราว่ะทุกๆสี่วิและประเด็นคือมันใส่ได้ซะด้วยใช่ผมเล่นมาตลอดผมไม่เคยใส่เลยเว้ยเพิ่งมาใส่ตอน wave สี่สิบอ่ะเพิ่งรู้ว่าอ๋อโหมันมีฮิวให้เรา นี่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 แล้วก็ย่าแล้วผมก็ทำอย่างนี้ลากมาแล้วก็ บั้ม <laughs> อย่างเงี้ย ทำไปนะแล้วก็รอ cooldown ตีบอสดีกว่าน่าจะได้อยู่นะแผ่นนี้น่าจะได้อยู่นะ นี่แน่หนึ่งคิว ย่าตายไหมไม่ตายนี่แน่เราต้องหนีไปนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่าจะแพ้เนี่ย เฮ้ย แพ้เหรอ เอ้าโอ้โหบอสแม่งโหดจัด <laughs> wave แล้วไง กลับมาอีกแล้วกับ wave ห้าสิบฮะ ผ่านได้ไหม ไม่รู้ แต่เราต้องเคลียร์แล้ว เราต้องไปลากมันมาแล้ว come on บอสไม่เรื่องเท่าไหร่วะเนี่ย เรายังไม่รู้เลยอะ เออ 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 อย่า อย่า บอสเลือดเท่าไหร่วะ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวบอสตีแรงมาก อ้า fail อีกแล้ว โอ้ย ขายของอีกแล้ว <laughs> fail สองรอบแล้ว ราวที่ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะเราที่เราสังเกตอะทุกรอบที่เราแพ้บอสอะคือเพราะเรากด rebirth ด้วยเราก็เลยเวลไม่เยอะเท่าไหร่ แต่รอบเนี้ยเราไม่กด rebirth แล้วเราไปคาเซอร์เลย go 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 อย่าท่านนี้ไปกินก่อน ตัดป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 ัดแล้วก็ช่วงที่บอสตีแล้วเราก็ทุบ เฮ้ยไม่ผ่านแน่เลยอะเออไม่ผ่านแน่เลยอะไม่ผ่านไม่ผ่านยังไงก็ไม่ผ่านทำไมถึงไม่ผ่านวะเนี่ยอ๋อไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านแต่ยังไงก็ไม่ผ่านบอสว่ะ